สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่มีซาวนะครับในการทำคลิปนะครับ ก็จะมาพาโหลดนะครับจาก YouTube นี่แหละนะครับก่อนอื่นเราก็ไปนะครับที่ Studio นะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงนี่นะฮะ YouTube Studio นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับก็จะขึ้นหน้านะครับสำหรับนะครับหน้านี้ก็จะมีนะครับ การสร้างรายได้นะครับ คลังเพลงและเสียงนะครับนี่นะฮะคลังเพลงและเสียงกดเข้าไปเลยนะครับก็จะมีเพลงฟรีนะครับ เพลงฟรีเอฟเฟกต์เสียง เพลงติดดาวนะจากคลังเพลงและเสียงนะครับ ก็จะนะครับโหลดเพลงอะไรนะครับ หรือต้องการฟังก็สามารถกดได้นะนี่คือเสียงนะครับที่เราต้องการนะครับที่จะฟังลดเสียงก่อนครับ เสียงดังมากนะเราก็สามารถเลือกนะครับ สามารถเลือกได้นะครับฟัง อันนี้จะเป็นแบบแดนและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อารมณ์หม่นหมองจะมีศิลปินบอกระยะเวลาประเภทไม่อนุญาตนะเมื่อธันวาคม 2020 ครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยครับนี่นะฮะถ้ากดเข้าไปนะหรือเอาเมาส์ไปจิ้มก็จะมีให้ขึ้นดาวน์โหลดทันทีนะครับชอบแบบไหนเราก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ชอบ sound แบบไหนนะชอบอารมณ์แบบไหนนะครับนะก็สามารถโหลดได้เลย เดี๋ยวผมจะโหลดนะครับ สามารถโหลดเก็บไว้ได้ครับ เราจะ เก็บไว้เป็นไฟล์เสียงสำหรับ การทำ YouTube นะโดยเป็นเสียง background นะ เสียงแทรก เสริมอารมณ์ให้กับ YouTube ของเราให้ดูน่าชม น่าตื่นเต้น น่าติดตามนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากจะโหลดนะครับ อย่างละชิ้นอย่างละอันก็เดี๋ยวผมจะทำลิงก์เอาไว้ให้ นะครับทำลิงก์เอาไว้ให้ก็ไปโหลดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะรวบรวม ไฟล์เพลงของเดือนธันวาคม ปี 2020 ไว้นะครับ จะได้ หลายคนอาจจะ ขี้เกียจโหลดทีละเพลงทีละเพลงทีละไฟล์เดี๋ยว อัพลิงก์ไว้ดีกว่านะครับ จะได้สะดวกสบายสำหรับคนอยากจะได้ ไปเป็นเอฟเฟกต์เป็น background การทำ YouTube นะครับ ก็จะมีหลากหลายอารมณ์หลากหลายดนตรี หลากหลายศิลปินนะครับ ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วย ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน แล้วก็กดถูกใจ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากนะครับ ความรู้สึกความคิดเห็นได้ที่นี่เลยครับ ขอบคุณมากครับ